เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีกิ่งฟ้าก็จะแยกแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ หัวข้อวันนี้จะชื่อว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่ากด time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะอะอย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนะคะ ว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าดูเป็นแนวทาง เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด ตลอด สิบ ปีที่ทำคลิปคือลักษณะการพูดสไตล์การพูดคือเป็นอย่างนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนได้นะคะ แต่ YouTube สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ มันจะมีมุมขวาบนของคุณนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ หรือมันคล้ายๆ setting อะค่ะกดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถปรับให้เร็วขึ้นช้าลงได้เลยตามใจชอบได้เลย แต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ หรือความเร็วปกติไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้นให้ฟังเพลินๆต่อไปยาวๆได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเขียนก่อน เรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกบางเรื่องอาจจะขึ้นมาบางเรื่องอาจจะไม่ขึ้นมา ก็คือไพ่บอกยังไงก็ทำนายแบบนั้นนะคะ พิจิกค่ะ Steadfastness Divine support Perseverance อันนี้เป็นไพ่อักษรรูนนะคะ Thurisaz Sowilo หรือ Sowilo นะคะ Algiz Ansuz Eight of Swords Nine of Cups Five of Cups Two of Swords The Hangman Nine of Wands The Star Queen of Wands
พระสรัสวดี โอเค เดี๋ยวขอหยิบไพ่ใบพิเศษหนึ่งใบถ้วน เป็นเหมือนคำแนะนำหรือไพ่ต้องการบอกกล่าวอะไรในช่วงนี้ของคุณเนาะ อ๋อได้อันนี้เอาอันล่างนะคะ เพราะว่าหยิบอันนี้อ่ะโอเค มันหยิบมาสองใบแต่เอาอันล่างนะคะ นี่ได้ไพ่ใบนี้ นะคะ Mistakes for a witch aren't uh, aren't the opposite of success they are part of it นะคะ Mistake for a wish aren't the opposite of success they are part of it โอเค ในช่วงระยะเวลานี้หรือวันนี้เนี่ย คุณเองอาจจะได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอย เป็นไพ่ที่พลังงานเลิศเวอร์นี่เห็นไหม คุณกำผลประโยชน์กำสิ่งดีๆไว้ในกำมือเลยเห็นไหมก็แปลว่าคุณจะได้รับความสำเร็จหรือข่าวดีที่จะเข้ามา บางท่านน่ะอาจจะเคยแบบว่าพลาดมาบ้างนะคะ คุณอาจจะเคยทำพลาดมาบ้าง แต่ก็มาถึงวันนี้จนได้นะคะ พยายามเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด ในทุกอย่างที่ผ่านมา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นกว่าเดิมโอ้ไพ่ขึ้นพลังงานดีมากๆ คือมันเหมือนเป็นการสอนใจแล้วก็เป็นการบอกกล่าวว่าเออที่ผ่านมาเราอาจจะล้มลุกคลุกคลานมาบ้าง มันไม่มีใครหรอกค่ะที่แบบว่าอุ๊ย จะต้องสำเร็จภายในวันนี้พรุ่งนี้ บางทีมันอาจจะลองผิดลองถูกผิดบ้างถูกบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะ ล้มบ้างเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวชีวิตมันก็ก้าวกระโดดมาในแบบของมันเองอะค่ะ ฉะนั้นแปลว่าไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นความสำเร็จนะคะ ถ้าสังเกตไพ่อันนี้แบบเป็นแบบเป็นถ้วยขึ้นมาเลยอะ เป็นโทฟี่ขึ้นมาเลยอะเออนะคะ ฉะนั้นได้บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีแหละนะคะ ดีมากๆด้วยนะคะ แต่ไพ่กิ่งฟ้าขอเตือนก่อนเป็นคำเตือนนะในพลังงาน เขาจะบอกเลยว่า ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่คุณเองต้องลงมือทำอย่างหนัก คือหมายถึงว่าอะไร คืออยากประสบความสำเร็จไหม อยากได้ดีไหม มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายไหม เป็นเรื่องปกติ อย่ามองเป็นเรื่องแบบอุ้ยจะต้องเหนื่อยแล้วมันไม่ดี no เหนื่อยแล้วแบบว่าคุณไม่เสียแรงเปล่าค่ะ ไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ไม่มีใครสร้างอนาคตหรือหาเงินแล้วมันไม่เหนื่อยหรอก เป็นเรื่องปกตินะคะ ฉะนั้นมองให้เป็นเรื่องปกติ เพราะไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้เหนื่อยนิดนึง แต่ได้ดี คุณเองอาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับบางเรื่อง มันอาจจะต้องแก้ไขต้องจัดการ หรืออาจจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง หรือช่วงนี้เป็นช่วงของคำว่าเหมือนการลงมือทำทุกอย่างเหมือนยำรวมอะค่ะ อ่ะแล้วก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าหาประสบการณ์กับมัน บางคนบอกว่าเออสมมติเปรียบเปยเราไม่เคยทำธุรกิจนี้เลย ลองผิดลองถูกอุ้ยตายเจอปัญหาเจอแต่สุดท้ายทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดี มันคือบททดสอบบทเรียนให้กับเรา และอีกส่วนมันคือกำลังใจให้กับเราด้วยซ้ำไป ฉะนั้นอย่าท้อถอยกิ่งฟ้าขอกอดแน่นๆผ่าน YouTube ตรงนี้เพราะว่า ทั้งตัวคุณแล้วก็กิ่งฟ้าเองด้วยเช่นเดียวกัน เจอเหมือนกัน ทุกอย่างมันมันมัน เอ่อมันออกแบบมนุษย์เราเราออกแบบให้มันเจอสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วสีสันชีวิตจ้ะ <laughs> มองเป็นแง่นี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้วาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่าพูดอะไรที่มันไม่ดีต่อตัวเองและผู้อื่น
แต่ถ้าเราบอกว่าเราจำเป็นต้องดุว่าเพื่อตักเตือนไปในทางที่ดี มันมีวิธีการพูดค่ะ อย่าใช้คำพูดของเราเป็นดาบแหลมคมคอยทิ่มแทงคนอื่นอย่าหาทำ นะคะ แต่ถ้าเราใช้คำพูดไปในทางที่ถูกต้อง กิ่งฟ้าเชื่อเสมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆพลังงานดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอน และวาจาของคุณคุณพูดยังไงเป็นอย่างนั้นถ้างั้นพูดแต่สิ่งดีๆดีกว่าสิ่งที่เป็นมงคลแล้วสิ่งมงคลหรือสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณแน่นอน ผลประโยชน์ของคุณช่วงนี้ดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาเนี่ยทั้ง divine support กับ unsus ขึ้นมาคือวาจา พูดเป็นเงินเป็นทอง การสื่อสารเป็นเงินเป็นทองเนี่ยแล้วไพ่ขึ้นผู้หญิงกำลังร้องเพลงคือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องแบบใช้คำพูด น้ำเสียงอะไรต่างๆช่วงนี้ดี นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้การพัฒนาการปรับเปลี่ยนหรือว่าการทำอะไรที่เรารู้สึกอาจจะแบบไม่เคยกล้าที่จะทำแต่ถ้าได้ลงมือทำเผลอๆอาจจะแบบว่าคุณอาจจะค้นพบว่านี่มันเป็น skill อีกอย่างที่เราก็ทำได้ ไม่ได้แย่กว่าคนอื่นเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ของคุณดวงเป็นดวงที่มีความโดดเด่น มีความดาวเด่น หรือว่าเหมือนเป็นหนึ่งอยู่ในสปอตไลท์อ่ะมีคนให้ความสนใจเรา หรือว่าความสามารถของคุณค่อนข้างเปล่งประกายมากๆนะคะ แต่มันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่เราต้องกลับไปทำหรือโอกาสที่มันเคยหลุดลอยไปกลับมาก็เป็นได้ หรือบางคนอาจจะต้องกลับไปทำสิ่งเดิมสิ่งเก่า ก็เป็นได้เหมือนกับเอามาฟื้นเอามาแบบมาเป็นความรู้อะไรเงี้ยก็เป็นได้หรือว่างัดวิชาเดิมวิชาเก่าของเราหรือประสบการณ์เดิมประสบการณ์เก่าของเราออกมามาช่วยตรงจุดนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ไพ่มันจะขึ้นเตือนเล็กน้อยเฉยๆว่าถ้าเราเจอกับความผิดหวังเสียใจไม่ต้องกลัวทุกคนเจอได้นะคะ แต่ขอให้คุณสลัดอารมณ์ตรงนั้นออกให้ได้นะคะอืมเอาไพ่บางทีบางครั้งเนี่ยคนเรามันเจออะไรที่แบบไม่ได้ดั่งใจเราอะแต่สุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามผ่านไปไปให้ได้ก่อนแน่นๆผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ดีหนึ่งอย่างคุณมีคน back up ดีนะคะ แต่ไพ่อะมันขึ้นเตือนนิดนึงว่าอย่าไปหลงคารมหรือหลงคำพูดคำเจรจาจากบุคคลอื่นมากจนเกินไป ฟังหูไว้หูเขาจะเตือนเอาไว้แบบนี้นะคะ ช่วงนี้ในการบริหารจัดการการทำอะไรหลากหลายอย่างคุณดีมาก ถ้าสังเกตเทวดาองค์นี้นะคะ มีก้อนทองทุกกรเลย มีสี่มือสี่กร มีก้อนทองทุกมือเลย แต่ถามเป็นยังไงคะ งานเยอะไหมเนี่ยไพ่ขึ้นงานเยอะหมดเลย แต่ได้เงินไหมได้ผลประโยชน์ได้ได้ความสามารถไหมได้ประสบการณ์ไหมได้หมดเลย ผลประโยชน์ในกำมือคุณไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นอำนาจบารมีของคุณเพิ่มพูนมากในช่วงนี้ลดนะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าเห็นไหมอย่าไว้ใจคนให้มันมาก อย่าหูเบาทุกอย่างบางทีเอะบ้างระแวงบ้างก็ดีในบางเรื่องแต่ไม่ใช่ระแวงมากเกินไป แต่ไพ่มันจะเป็นเหมือนการขึ้นเตือนว่าอย่าไว้ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างจนมากเกินไป โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะไพ่ขึ้นคู่ทรัพย์บางท่านมีโอกาสนะคะอาอาจจะแบบว่าได้ทำงานร่วมกับคนที่เป็นคู่ของตัวคุณเอง หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีได้ร่วมหุ้นอ่ะถ้าคุณจะร่วมหุ้นร่วมได้นะ แต่ต้องมีสัญญาและลักษณ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ แล้วบางท่านอาจจะแปลว่าเจอคู่บุญคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่โชคเหมือนเพราะว่าเจอคนที่เหมาะกับเราเข้ามาก็เป็นได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงบางท่านเนี่ย อาจจะมีโอกาสทำสิ่งใหม่ๆนะคะกับบุคคลอื่นก็เป็นได้เหมือนกันหรืออาจจะมีประสบการณ์หรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่จากอีกบุคคลหนึ่งก็เป็นได้นะคะเหมือนแบบเป็นหนึ่งว่ามีคนชี้ขุมทรัพย์หรือว่าแหล่งทำมาหากินแหล่งเงินแหล่งทองหรือช่องทางการเงินหรือช่องทางในการทำอะไรบางอย่างดีๆในอนาคตให้กับตัวคุณในช่วงนี้ค่อนข้างมากนะคะเห็นไหมเป็นช่วงเวลานาทีทองเป็นช่วงของการทำเงินทำทองเป็นเหมือนช่วงของการ make money หรือเป็นช่วงในการเรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากๆนะคะจิตของคุณนะคะหมั่นนั่งสมาธิบ้างวันละ สี่ถึงแปด นาทีจะดีมากๆใครทำคนนั้นได้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะถ้าใครทำนั่งสมาธิกิ่งฟ้าอันดับหนึ่งอันดับสองการสวดมนต์การแผ่เมตตาต่างๆนะคะแต่ช่วงนี้จิตของคุณน่ะถ้าสมมติคุณทำสมาธิดีๆนะคุณจะรู้เลยว่าเราต้องทำยังไงไปในทิศทางไหนต้องแก้ไขยังไงมันเหมือนในสมองเราจะวางแผนได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือจิตใจของเรามันจะโปร่งโล่งเหมือนโปร่งสบายอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องไปทิศทางไหนเราต้องทำยังไงนะคะแต่ถ้าเราโมแต่คิดอะไรด้านลบอ่ะจิตใจของคุณมันจะมีแต่ความอึดอัดใจคือมันเหมือนกับว่าไพ่จะมีการสื่อสารว่าเซนส์ของคุณน่ะมันแรงมากคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นฉะนั้นคิดในอะไรที่มันเป็นด้านมุมดีๆดีกว่าอย่าไปคิดอะไรที่มันไม่ดีพอเราคิดไม่ดีปุ๊บโหสิ่งไม่ดีเข้ามาไวมากคุณสังเกตตัวเองดีๆนะคะในช่วงนี้แต่ถ้าเราคิดสิ่งดีๆตั้งใจลงมือทำธาตุเงินทองสมบูรณ์การเงินของคุณจะฟื้นตัวและดีขึ้นแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกยเงินนะการเงินของคุณจะฟื้นตัวดีจริงๆแล้วใบสุดท้ายไม่ต้องพูดเยอะธาตุเงินทองสมบูรณ์แล้วเป็นไงคะ เศรษฐีจ้ะเราจะเป็นเศรษฐีไปด้วยกันแต่ไม่ใช่ว่ากิ่งฟ้าบอกคุณจะรวยคุณจะเป็นเศรษฐีคุณจะมีเงินทองสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมแต่คุณไม่ลงมือทำไม่ทำมาหากินรอโชคเข้ามาช่วยเป็นไปไม่ได้ ฟ้าเปิดดวงเปิดทางลงมือทำทำซะเงินทองคุณจะเข้ามาดีขึ้นนะคะความเป็นเศรษฐีความร่ำรวยการเงินที่ดีขึ้นจะเป็นของคุณแน่นอนหรือบางคนอาจจะแปลว่าไม่ถึงขั้นต้องเศรษฐีหรอกแต่มันแปลว่าฟื้นตัวลืมตาอ้าปากได้จากที่ลำบากหรือว่าอาจจะแปลว่าอุ้ยเดี๋ยวกระท่องกระแท่นตอนนี้อาจจะดีขึ้นอ่าประมาณนี้นะคะหรือดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณไปเลยนะคะก็ขอให้คุณเจอสิ่งดีๆพลังงานดีๆนะคะอ๋อเรื่องสุขภาพขอเตือนเล็กน้อยเฉยๆช่วงนี้ระวังเรื่องกล่องเสียงอ่าหรือพวกตาเจ็บตาอะไรพวกนี้ระวังนิดนึงแล้วก็กล่องเสียงอย่างที่กิ่งฟ้าบอกกล่องเสียงอาจจะเป็นคออ่าหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินหรือลำไส้ต่างๆช่วงนี้ระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรค่ะขอให้ท่านมีความสุขมีความเจริญอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะยิ่งให้เราจะยิ่งได้นะคะสิ่งเหล่านี้มันไม่เสียตังค์ไม่นั่งกิ่งฟ้าไม่ไม่นั่งเสียเวลาให้พลังงานดีๆให้กับผู้อื่นแบบนี้นะคะคุณยิ่งให้คุณยิ่งได้ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ